เมื่อฝรั่งทำคลิปแชร์เรื่องราวการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทย แต่กลับได้พบเจอกับเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอมา คุณโรแลนด์หนุ่มอารมณ์ดีจากประเทศเนเธอร์แลนด์ เขามี plan การเดินทางมาท่องเที่ยวในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยประเทศที่เขาเลือกไปนั้นคือลาว กัมพูชาและปิดท้ายที่ประเทศไทย เมื่อเดินทางถึงประเทศไทยเขาก็เดินทางไปท่องเที่ยวที่เชียงใหม่ก่อนเป็นที่แรก เขายังได้ไปชมช้างซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ในการไปเที่ยวเชียงใหม่ตามคำแนะนำของแฟนๆช่องอีกด้วย จากนั้นก็เดินทางมาท่องเที่ยวต่อที่เกาะช้างจังหวัดตราด ซึ่งที่นี่เขาได้เจอกับเรื่องราวที่น่าประหลาดใจ จนตัดสินใจทำคลิปเพื่อบอกเล่าประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืมนี้ ว่าเขากับผู้หญิงไทยท่านหนึ่งกลายมาเป็นเพื่อนสนิทกันได้อย่างไร คุณโรแลนด์เล่าว่า ในวันสุดท้ายของการท่องเที่ยวที่เกาะช้างก่อนพระอาทิตย์จะตกดิน เขาได้ขี่มอเตอร์ไซค์กลับที่พักซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 30 นาทีจากชายหาด ถนนที่เกาะช้างสวยงามมากแต่ก็มีความน่ากลัวอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน หลังจากที่เดินทางออกมาจากชายหาดได้ไม่นาน เขาและคุณวุ้นก็เจอกันด้วยความบังเอิญ เพราะหญิงสาวได้ถอยรถยนต์ของเธอมาชนกับมอเตอร์ไซค์ของเขาจนทำให้รถของเขาล้ม คุณโรแลนด์เล่าว่า มันน่าแปลกใจมาก ที่ตลอดระยะเวลา2 เดือนที่ผ่านมาเขาไม่เคยพบเจอกับอุบัติเหตุเลยแม้แต่ครั้งเดียว และเสมือนกับธรรมเนียมของประเทศไทย คุณวุ้นได้พาเขาไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นร้านของพี่ชายเธอในทันทีหลังเกิดเหตุ และก็ได้มีคนอีกกลุ่มหนึ่งนำชุดปฐมพยาบาลมาให้ จากนั้นเธอก็ได้ทำแผลให้เขาและเอารถมอเตอร์ไซค์ไปซ่อมที่ร้านต่อ ตัวเขาและมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นอะไรมาก แล้วคุณโรแลนด์ก็ได้ถ่ายรูปกับตะกร้ารถมอเตอร์ไซค์ที่ถูกชนจนบิดเบี้ยวไว้เป็นที่ระลึก เขายังบอกอีกว่าคุณวุ้นรู้สึกแย่มากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เธอเลยยืนกรานที่จะเลี้ยงไอศครีมเขาเพื่อเป็นการขอโทษอีกครั้ง เขาคิดว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงได้น่ารักขนาดนี้ แล้วเธอยังได้เล่าให้เขาฟังอีกว่าเธอมีอาชีพเป็นคุณครูในโรงเรียนที่เกาะแห่งนี้ ส่วนเด็กที่ทำงานที่ร้านไอศครีมนั้นก็เป็นลูกศิษย์เก่าของเธอ และในเช้าวันต่อมาเธอยังได้เชิญเขามาร่วมงานวันเด็กที่โรงเรียนที่เธอทำงานอยู่ด้วย และเขาก็ตัดสินใจว่าจะไปเจอเธอสักหน่อย เมื่อไปถึงโรงเรียนคุณวุ้นดีใจมากที่เขาแวะมาร่วมงานวันเด็ก เขายังได้ชมการแสดงของเด็กนานถึง2 ชั่วโมงเลยทีเดียว คุณโรแลนด์บอกว่าเขารู้สึกว่าเด็กไทยจริงจังกับการเต้นเอามากๆ เมื่อการแสดงเต้นจบลงคุณวุ้นยังได้ให้เกียรติเขามอบพวงมาลัยเพื่อเป็นรางวัลในการแสดงกิจกรรมของเด็กๆ จากนั้นก็พาเขามาทานอาหารภายในงาน ซึ่งคุณโรแลนด์ก็ได้พูดแบบติดตลกว่า เธอติดสินบนฉันด้วยอาหารเพื่อให้ฉันลืมไปว่าเธอขับรถชนเขา ระหว่างรับประทานอาหารเขากับคุณวุ้นยังได้พูดคุยกันมากมายเกี่ยวกับโรงเรียนและลูกศิษย์ของเธอรวมถึงความฝันของเธอด้วย เธอยังได้ถามเขาเกี่ยวกับพ่อแม่และความฝันในชีวิต เมื่อทานอาหารเสร็จเธอก็ได้พาเขาไปเที่ยวชมภายในโรงเรียน ซึ่งมันแตกต่างจากสถานที่ที่เขาเติบโตมามากๆ จากนั้นเราก็ได้บอกลากัน แต่ก็ยังคงส่งข้อความหากันเป็นภาษาอังกฤษเสมอ เพื่อเป็นการฝึกภาษาอังกฤษให้เธอ และก่อนจะปิดคลิปไป เขายังได้บอกว่าเขารักประเทศไทย และก็ได้มีแฟนๆช่องของเขาเข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปกันอย่างมากมาย เราไปฟังกันค่ะว่า ชาวต่างชาติแต่ละท่านมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างเมื่อได้เห็นคลิปนี้ โดยในความคิดเห็นแรกได้บอกว่า นี่มันน่าอัศจรรย์มากในบางครั้งเรื่องแย่ๆก็สามารถเกิดขึ้นได้เสมอ ดังนั้นสิ่งดีๆก็สามารถเกิดขึ้นกับคุณได้ด้วยเช่นเดียวกัน และในความคิดเห็นต่อมาค่ะ ฉันรักการเดินทางและหวังว่าจะได้พบกับผู้คนดีๆแบบนี้เสมอ ประเทศไทยนี้ช่างสวยงามและผู้คนก็เป็นมิตรขอให้คุณสนุกกับการเดินทางนะ ความคิดเห็นของท่านต่อมานะคะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีผู้คนใจดีที่สุดจริงๆฉันตกหลุมรักพวกเขาตั้งแต่วันแรกที่ไปที่นั่นเช่นกัน แล้วคุณโชคดีมากที่ได้พบเธอและมีโอกาสได้สัมผัสประสบการณ์อาหารไทยในท้องถิ่น คอมเมนต์ต่อมาค่ะ คุณวุ้นเธอเป็นครูที่น่ารักและทุ่มเทมากเด็กๆดูสนุกสนานกับกิจกรรมและอร่อยกับอาหารมื้อพิเศษ ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นว่า มันสุดยอดมากเลยจริงๆนี่คือเหตุผลว่าทำไมฉันถึงรักประเทศไทยและอยากจะไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นในสักวันหนึ่ง ท่านต่อมาก็เป็นคอมเมนต์ของคนไทยนะคะ เกาะช้างเป็นบ้านเกิดของฉันฉันรู้สึกเสียใจมากกับอุบัติเหตุของคุณ แต่ฉันก็รู้สึกขอบคุณที่คุณได้พบเพื่อนใหม่และเธอคอยดูแลคุณหลังจากเกิดอุบัติเหตุ คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านถัดไปค่ะ เมื่อหลายปีก่อนตอนที่ฉันไปเที่ยวที่เกาะช้างฉันคิดว่าฉันน่าจะประสบอุบัติเหตุในสถานที่เดียวกันกับคุณ ท่านต่อมาค่ะ คุณวุ้นเธอจะเป็นสายสัมพันธ์ทางจิตวิญญาณของคุณคุณจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป นี่คือประเทศไทยที่ผมได้รู้จักและรักอย่างแท้จริง ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้มาแชร์ประสบการณ์ที่เคยเจอเมื่อครั้งที่มาเที่ยวที่ประเทศไทยไว้ว่า ฉันเคยไปที่เกาะช้างมาเมื่อเดือนตุลาคมปี 2024 และโค้งถนนนั้นมันทำให้ฉันเหงื่อออกมากเมื่อเวลาขับผ่าน และนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ชาวต่างชาติเข้ามาแสดงความคิดเห็นในคลิปนี้นะคะ เรื่องความมีน้ำใจและความซื่อสัตย์ของคนไทยนั้น ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ชาวต่างชาติมากมายต่างบอกเล่ากันแบบปากต่อปากรวมถึงเข้าไปแสดงความคิดเห็นหรือแชร์ประสบการณ์ที่ตัวเองได้พบเจอมา ว่าคนไทยนั้นมีจิตใจที่ดีเสมือนนิสัยเหล่านี้อยู่ในสายเลือดของคนไทยไปแล้ว เพราะหากว่าใครเดือดร้อนหรือต้องการความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นคนไทยด้วยกันเองหรือแม้แต่ชาวต่างชาติที่พบเจอกันเพียงแค่ครั้งเดียว พวกเราคนไทยก็พร้อมที่จะทำหน้าที่เจ้าบ้านที่ดี ในการช่วยเหลือให้ชาวต่างชาติโดยไม่คิดหวังสิ่งตอบแทนจนชาวต่างชาติบางคนไม่เชื่อว่าคนไทยมีนิสัยแบบนี้จริงๆถึงขนาดบางคนได้ทำคลิปทดสอบจิตใจคนไทยอย่างที่แอดเคยได้นำเสนอไปในคลิปก่อนๆ
ครับ I don't know how to tie my shoelace. ครับ
ซึ่งเมื่อชาวต่างชาติเหล่านั้นได้เจอความมีน้ำใจของคนไทยเข้ากับตัว ก็ถึงกับประทับใจว่า สิ่งที่พวกเขาเคยได้ยินมานั้นเป็นเรื่องจริง นอกจากไทยจะเป็นดินแดนแห่งรอยยิ้มแล้ว ในช่วงปีที่ผ่านมาประเทศไทยยังถือได้ว่าเป็นฐานทัพของเหล่า digital nomad หรืออาชีพที่สามารถทำงานที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้แค่มีอินเทอร์เน็ตสื่อสาร ซึ่งก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของชาวต่างชาติหลายๆ คนเป็นอย่างมาก และประเทศไทยยังเป็นแหล่งทำคอนเทนต์ชั้นดีเพราะประกอบไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามและมีเอกลักษณ์ ส่วนอาหารการกินก็ดีราคาไม่แพงและมีความหลากหลายแถมยังสามารถหาของกินได้ 24 ชั่วโมง การเดินทางก็ค่อนข้างสะดวกสบาย จนชาวต่างชาติหลายคนต้องตะลึงเมื่อได้มาเห็นกับตา อีกทั้งไทยยังสนับสนุนการออกวีซ่าให้คนต่างชาติที่มีศักยภาพสูงเข้ามาอยู่ในประเทศเป็นกรณีพิเศษเพื่อการพำนักระยะยาว ด้วยการให้สิทธิสมัคร Long Term Resident Visa 10 ปี โดยจะเสียค่าธรรมเนียมครั้งเดียวในอัตรา 50,000 บาทเท่านั้น มุ่งเป้า 4 กลุ่มเป้าหมายเริ่มตั้งแต่กลุ่มประชากรผู้มีความมั่งคั่งสูง กลุ่มผู้เกษียณอายุจากต่างประเทศ กลุ่มผู้เชี่ยวชาญพิเศษและกลุ่มที่ต้องการทำงานจากประเทศไทย ซึ่งกลุ่มสุดท้ายนี้หมายรวมถึงเหล่า digital nomad ด้วยนั่นเอง และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ